โอ้ ลาบลอยลาบลอย โอ้ ผมมาอยู่หน้าบ้านเนี่ย แล้วอะ แมงมันเข้ามาครับผม แต่ว่าฝนตกเนาะ เมื่อวานฝนตกครับผม โอ้ นี่ ดา แมงมันออกแล้วครับ แมงมันออกแล้วครับ ลาบลอยมาถึงหน้าบ้านเลยครับผม อู้หูย ก็ขอสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้จะมา จับแมงมันนะ วิธีจับแมงมันจับยังไงครับผมนะ อย่างแรกเนาะ อย่างแรกไปเอาน้ำก่อนนะ ปีที่แล้วก็ออกหน้าบ้านเหมือนกันนะครับผม แต่ปีนี้ผมว่า วันนี้เนาะ วันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม นะ วิธีแรกก็ เปิดน้ำใส่เปเลยนะ มอกมาหายบดีนะ มอกมาหายบดี พอประมาณครับผม นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะมากครับผม แล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงกลางไฟเลยนะ บางตัว มันก็ตกลง ที่เปของเราที่ใส่น้ำ บางตัวเราก็ จับมันเข้าใส่เปนะ โอ้ ลาบลอยมาถึงหน้าบ้านอ่ะ โอ้ อร่อยแล้วงานนี้ แมงมันครับ แมงมัน แมลงมัน หรือว่าแมงมัน แมงมันหรือเปล่า แมงมันนะเนาะ แมงมัน โอ้ มันกัดเหมือนกันนะ มันกัดเหมือนกันครับผม ระวังหน่อย โอ้ ลาบลอยถึงหน้าบ้านอะ แมงมันคืนนี้อะ แต่ผมดูแล้วทรง ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม ทรงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกเนาะ เมื่อวานฝนตก คือก็ตกไม่มากเท่าไหร่ครับผม แต่แมงมันก็ออกแล้ว แต่ถ้าฝนตกอีกทีนึงนะ ผมว่าได้แมงมันเยอะแน่นอน เพราะว่าปีที่แล้วผมก็ได้เยอะเหมือนกันครับ ออกตรงหน้าบ้านนี่เลย ตอนแรกผมก็ ปิดไฟอยู่เนาะ มันร้อนเนาะ ต่อมาผมก็ เปิดไฟให้มันเข้ามา อู้ นี่ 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 แมงมันครับ แมงมัน อู้ อู้ ฮู้ฮู้ อะไร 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 โอ้ มันกัดเหมือนกันครับ <laughs> มันกัดเหมือนกันนะ อู้ นี่ โอ้ แมงมัน มันเหมือนที่ว่า ชื่อของมันเลยนะ โอ้ เสียดายมันออกไม่เยอะครับผม เสียดายมันออกไม่เยอะเนาะ วิธีจับแมงมันก็แค่จับลงน้ำเฉยๆครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ทำเมนู ไม่มีอะไรมากครับ นะ เนี่ย ตรงเนี้ยครับผม ที่ว่ามันออกปีที่แล้วอะ ปีที่แล้วมันออกเยอะมากเลยครับ แถวเนี้ย แถวหน้าบ้านเลยนะ ลาบลอยมาถึงหน้าบ้านเลยครับผม อู้ ทำเมนูอะไรเอ่ย ทำเมนูคั่วแมงมันเนาะ โอ้ มันอยู่ตางซอกหลืบอะ โอ้ เยอะเหมือนกันนะ แต่ดูทรงแล้วก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ผมว่าพอได้กินหัวปีอยู่นะ โอ้ นี่แหละครับ แมงมัน แมงมัน อู้ แมงมันอะ ลอยมาถึงหน้าบ้านเลยอะ อร่อยเลยอะ ผมกะว่าจะไปดักกุ้งพอดีนะ ไม่ไปละ รอแมงมันออกดีกว่า รอแมงมันออกดีกว่า นะ เราก็จับโยนใส่น้ำ ตอนเช้าเราก็ทำเมนูคั่ว หรือว่าทำอะไรดี <coughs> มีอยู่ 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 โอ้ โอ้ จะกี้มันจะกินวะน่ะ <laughs> ลู่จะกี้แบบ ลู่จะกี้แบบ ก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวต้องรออีกเนาะ เดี๋ยวต้องรออีก โอ้ แค่นี้ครับผม ไม่ใช่ปีนี้เนาะ คือวันนี้ออกไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าผมว่าฝน ถ้ามันซ้ำลงมานะ ผมว่าเยอะแน่นอน เพราะว่าปีที่แล้วผมก็ได้เยอะเหมือนกัน คือที่ว่ามันออกตรงหน้าบ้านเลยครับผม นะ อู้ โอ้โห โอเคครับผม โอเคครับ เดี๋ยวทำเมนูพรุ่งนี้ครับผม วันนี้ขอไปก่อนครับผม แล้วรอดูอีกครั้งหน้าครับว่ามันจะเข้ามาเยอะหรือเปล่า วันนี้ต้องขอตัวเก็บแมงมันก่อนนะครับ วันนี้ต้องขอไปก่อนครับผม สวัสดีครับ